สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นนะครับกับการอ่านดวงจากการเปิดไพ่ยิปซีนะครับคลิปนี้ก็เป็นการอ่านดวงของผู้ที่เกิดในปีมะเมียนะครับเป็นพลังดวงใน15วันนะครับหลังจากที่ท่านเข้ามาชมคลิปนี้นะครับก็เกี่ยวกับดวงกว้างๆในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักความสัมพันธ์นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังที่เป็นชาวปีมะเมียนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับพิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆนะครับเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านนะครับคำพยากรณ์ที่ดีๆที่ได้อ่านออกมานะครับขอให้สร้างความสำเร็จสมหวังสมปรารถนานำมาซึ่งความมั่งคั่งมั่งมีสีสุขให้กับผู้ที่เป็นชาวมะเมียทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับอะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไว้ในคลิปนี้อะไรที่ผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนและก็ขอขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับก็มาดูกันนะครับว่าชาวปีมะเมียนะครับว่าในช่วง15วันดังกล่าวนี้นะครับหลังจากชมคลิปนี้แล้วนะครับจะมีพลังงาน ดวงของท่านเป็นไปในทิศทางใดนะครับในเรื่องการงานการเงินนะครับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเทวดา จะสื่อพลัง ดวงของท่านให้พอได้รู้แนวทางในลักษณะใดนะครับขอไพ่ใบแรกนะครับให้กับบ่งบอกถึงสภาวะความเป็นตัวตนนะครับในช่วงไพ่พยายามจะดีดออกมานะครับ ของตัวตนในช่วง15วันนี้ของผู้ที่เกิดในปีมะเมียนะครับ3เหรียญนะครับการงานธุรกิจของท่านนะครับที่จะมีความสำเร็จได้ในทิศทางที่ดีนะครับการทำงานกับผู้อื่นนะครับร่วมแรงร่วมใจกันเป็น tag team ทีมเวิร์กที่ดีนะครับที่จะมองเป้าหมายร่วมกันที่จะไปสู่ความสำเร็จ สมหวังสมปรารถนานะครับในเชิงการค้าการพาณิชย์อะไรต่างๆนะครับก็จะมีความสำเร็จรุ่งเรืองที่จะมีผลกำไรผลประโยชน์เข้ามาในทิศทางที่ดีการเจรจาดำเนินการสิ่งใดในช่วง15วันนี้นะครับก็จะมีความสำเร็จราบรื่นได้ในทิศทางที่ดีไม่ว่าจะเป็นการเจรจาอะไรใหม่ๆก็ตามหรือก่อนหน้านี้ถ้าว่ามีการเจรจาแล้วมีการสะดุดติดขัดยังตกลงอะไรกันไม่ได้อะไรก็ตามนะครับในช่วง15วันนี้ท่านจะสู่สภาพราบรื่นนะครับเจรจาตกลงกันสำเร็จได้อย่างง่ายดายนะครับ และก็ ราชินีถือดาบนะครับ การยืดหยุ่นนะครับ ท่านรู้จักผ่อนคลายนะครับอาจจะเป็นช่วงภาวะของที่ ชาวปีมะเมียมีสภาวะของการผ่อนคลายในช่วงนี้นะครับที่จะทำให้ท่านบริหารจัดการสู่ความสำเร็จได้ในทิศทางที่ดีนะครับก็เรียกว่าถ้าก่อนหน้านี้มีพลังอะไรเป็นปัญหาเป็นพลังกดดันนะครับช่วงนี้ท่านจะปรับสมดุลให้เกิดขึ้นทั้งกายใจนะครับแล้วก็พร้อมที่จะบริหารแก้ไขปัญหาต่างๆให้เบ็ดเสร็จนะครับแล้วก็ดูแลให้เติบโตต่อไปในทิศทางที่ดีที่จะเกิดความสำเร็จและก็กอบโกยในเรื่องของผลประโยชน์ผลได้รับเข้ามา อย่างต่อเนื่องต่อไปนะครับแล้วก็ The World นะครับความสำเร็จจะเกิดขึ้นสังคมนะครับเพื่อนฝูงเปิดโอกาสดีๆสนับสนุนนะครับให้ชาวปีมะเมียนั้นขยับขยายตัวกว้างขวางมากยิ่งขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจทางโลกโซเชียลออนไลน์ต่างๆนะครับธุรกิจการทัวร์ธุรกิจการที่เกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจส่วนตัวใดๆผลทางด้านเกษตรกรรม ก็ตามนะครับที่ได้รับยอมรับจากตลาดทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศก็สร้างความอุดมสมบูรณ์กับความสำเร็จที่จะกอบโกยผลประโยชน์ที่จะดึงดูดเม็ดเงินเข้ามานะครับเงินในประเทศเงินต่างประเทศนะครับก็เรียกว่าทำให้ท่านนั้นดึงดูดเข้ามาด้วยความมั่นคงอุดมสมบูรณ์นะครับความสำเร็จที่มีการขยายตัวอย่างต่อเนื่องนะครับและก็รู้จักปกป้องนะครับหรืออาจจะมีการคว้าโครงการอะไรสำคัญในช่วงนี้ที่จะมีเข้ามานะครับ ที่ ท่านนั้นทุ่มเทที่จะคว้าโอกาสที่จะนำมาดำเนินการนะครับอาจจะเป็นโครงการในต่างประเทศได้ด้วยนะครับสำหรับบางท่านที่เป็นโครงการใหญ่ๆที่ทุ่มเทพอสมควรที่จะได้รับความสำเร็จเข้ามานะครับที่จะทำให้ท่านนั้น ได้รับโอกาสดีๆนะครับกับได้รับโครงการนี้เข้ามาที่จะส่งผลประโยชน์ผลรายรับรายได้เข้ามามากมายนะครับ และก็เริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่มีเข้ามานะครับก็อย่างที่กล่าวบางทีท่านคว้ากับ โครงการใหม่ๆเข้ามานะครับแล้วก็มีการเริ่มต้นหรือใครที่ว่างงานอยู่นะครับก็มีโอกาสในช่วงนี้นะครับที่จะได้รับข่าวดีหลังจากที่มีการต่อสู้มาพอสมควรนะครับมีการแข่งขันไป สอบไปสมัครอาวานอ่านเอาไว้แล้วก็มีสอบแข่งขันช่วงจริงนะครับก็ทำให้ท่านนั้นได้รับโอกาสดีๆเข้ามาที่จะมี งานทำมีอาชีพต่อไปนะครับ จะได้เป็นลูกน้องบริวารของผู้อื่นสำหรับใครที่เป็น ลูกจ้างนะครับหรือบางคนนะครับเป็นนายจ้างอาจจะมีการ สร้างธุรกิจอะไรของตัวเองเกิดขึ้นนะครับที่สังคมก็เปิดโอกาสให้ท่านนั้นได้สร้างโอกาสของการทำธุรกิจส่วนตัวอะไรเกิดขึ้นหรือบางคนก็ที่มีความสำเร็จมั่นคงอยู่แล้วนะครับก็ไม่ได้หยุดนิ่งนะครับก็มีการพัฒนามีการเสริมศักยภาพต่อไปในการที่จะตะลุยเดินหน้าให้กว้างขวางมากยิ่งขึ้นต่อยอดอะไรนะครับที่ให้มีความรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นก็เป็นโอกาสดีๆที่จะเกิดขึ้นกับอะไรใหม่ๆโครงการอะไรใหม่ๆก็มาเติมเต็มนะครับการเตรียมโครงการนะครับสองไม้เท้าแต่ก่อนหน้านี้บางทีอาจจะมีสภาวะของ การวางแผนนะครับมีการเตรียมโครงการที่จะขยับขยายหรือจะทำธุรกิจอะไรของตนเองเกิดขึ้นนะครับแต่บางทีอาจจะด้วยยังติดอุปสรรคต่างๆบางคนก็จะรอในเรื่องของหุ้นส่วนบ้างอะไรนะครับที่ยังเป็นอริอยู่ยังไม่เข้ามาสร้างความ แจ่มชื่นให้เกิดขึ้นนะครับหรือใครที่กำลังเตรียมโครงการอะไรเอาไว้แต่ยังไม่พร้อมด้วยอะไรก็ตามแต่นะครับปัจจัยต่างๆที่ยังไม่อำนวยอะไรต่างๆก่อนหน้านี้นะครับก็จะทำให้ท่านโอกาส ก็มาเป็น จุดเริ่มต้นของการเจริญเติบโตกับโครงการที่คิดที่เตรียมการวางแผนเอาไว้นะครับแล้วก็รื่นไหลต่อไปในทิศทางที่ดีบางคนก็รอในเรื่องของการอนุมัตินะครับจากเงินอาจจะสถาบันการเงินก็ได้นะครับไปยื่นสินเชื่อเอาไว้นะครับที่รอโอกาสได้รับการอนุมัติเข้ามานะครับหรือใครที่รอในเรื่องของหุ้นส่วนนะครับเงินจากต่างถิ่นต่างแดนจากต่างประเทศได้ด้วยที่จะเข้ามาสนับสนุนร่วมหุ้นลงทุนนะครับก็จะเข้ามาเติมเต็มให้ท่านนั้นได้ดำเนินการอะไรที่วางเป้าหมายเอาไว้นะครับแล้วก็ไปสู่ความสำเร็จเดินหน้าเติบโตอย่างต่อเนื่องที่จะสร้างความรุ่งเรืองนะครับและก็ความแข็งแรงแข็งแกร่งสตรงนะครับที่จะทำให้ชาวปีมะเมียนั้นได้รับโอกาสดีๆบางท่านก็อย่างที่กล่าวนะครับเป็นโครงการที่คว้ามาได้อยู่ในต่างประเทศด้วยนะครับที่เป็นโครงการที่เริ่มต้นนี้เป็นเริ่มต้นก็ตามนะครับแต่เป็นโครงการที่มีความมั่นคงในทิศทางที่ดีนะครับสตรงขึ้นมาในเรือนของมรณะนะครับอาจจะถิ่นแดนไกลถิ่นต่างประเทศอะไรได้ด้วยโครงการที่ไม่ได้อยู่ในที่เดิมเป็นโครงการใหม่นี้นะครับอาจจะต้องมีการ เดินทางไปกับโครงการใหม่ในต่างถิ่นต่างแดนได้ด้วยโอกาสไปเริ่มโครงการในต่างประเทศได้ด้วยสำหรับบางท่านนะครับ ที่จะเติบโตต่อไปนั่นเองนะครับและก็อัศวินถือถ้วยนะครับการเดินหน้าเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับกับสิ่งที่ดีๆที่ดีกว่าที่ผ่านมานะครับแม้ท่านจะมีความสำเร็จมั่นคงเติบโตอยู่แล้วนะครับแต่การทุ่มเทด้วยความเอาใจใส่ของท่านนะครับ ด้วยความมี หลักข้อแรกในอิทธิบาทสี่นะครับอัศวินถือถ้วยมีฉันทะนะครับมีความรักมีความพึงพอใจกับในอาชีพของตัวเองมีความใส่ใจในการประกอบสัมมาอาชีวะของตนเองก็ทำให้ท่านนั้นทุ่มเทนะครับในการที่จะเจาะลึกในการที่จะไตร่ตรองอย่างรอบคอบอย่างถี่ถ้วนพิจารณาในการที่จะขยับขยาย นะครับแม้จะมีความสำเร็จมั่นคงอยู่แล้วขยายอาณาเขตขยายเติบโตในประเทศก็กว้างขวางไปถึงระดับต่างชาตินะครับก็ ท่านจะมีความพินิจพิเคราะห์ด้วยความใส่ใจ ด้วยความไตร่ตรองนะครับในการพิจารณาถ้ามีคู่แข่งอะไรมากมายท่านก็จะใช้ดุลยพินิจในความนิ่งนะครับเพื่อที่จะพิจารณาใช้เหตุใช้ผลพิเคราะห์ด้วยความรอบคอบนะครับก็จะทำให้ท่านปลอดภัยในทิศทางที่ดีนะครับที่จะไปสู่ ของความสำเร็จ ปลอดภัยจากคู่แข่งขันอะไรก็ตามที่มีเข้ามาก็ตามนะครับและก็ ห้าไม้เท้านะครับอาจจะต้องต่อสู้หนักสักนิดหนึ่งนะครับในช่วงนี้ผู้ที่เป็นจ่าปีมะเมียนะครับอาจจะมีอะไรเข้ามา ที่ทำให้ท่านนั้น กระตือรือร้นนะครับตั้งไพ่เจ็ดไม้เท้าขึ้นมาด้วยนะครับในการทุ่มเทและก็สร้างรั้วสร้างก่อคุ้มกันให้มีความหนาแน่นนะครับเรียกว่าการขยับขยายเป็นช่วงของการต่อสู้พอสมควรนะครับที่จะไปสู่ของความรุ่งเรืองเพราะบางโครงการนั้นที่ก่อนหน้านี้มีวางแผนเอาไว้แล้วแต่ยังไม่ได้ เริ่มต้นก็จะมาช่วงนี้นะครับที่จะต้องเปลี่ยนพยายามมากสักหน่อยก็จะเจอกับการเริ่มต้นนี้อาจจะมีอุปสรรคปัญหาเข้ามาแต่ท่านก็สามารถที่จะพยายามคลี่คลายบริหารจัดการไปสู่เป้าหมายของความสำเร็จนะครับอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลในทิศทางที่ดี 6 เหรียญนะครับที่จะให้คำแนะนำนะครับไม่ว่าท่านจะเจอกับอะไรที่เป็นปัญหาอยู่ในวังวนนะครับที่เรียกว่าไม่เข้าท่าเสียทีนะครับก็จะทำให้ท่านออกจากสภาวะนั้นนะครับอะไรที่ไม่เติมเต็มไม่ตอบโจทย์ก็จะทำให้ท่านก้าวออกจากสภาวะนั้นนะครับแล้วก็ไปสู่ดินแดนของความรุ่งเรืองเติบโตอย่างมีความเป็นเสถียรมั่นคงนะครับที่การทุ่มเทของท่านด้วยความเอาใจใส่แล้วก็การที่ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ผู้ที่เข้ามายื่นมือช่วยเหลือเกื้อกูลในทิศทางที่ดีนะครับหรือหุ้นส่วนเข้ามาสนับสนุน ให้เกิดขึ้นนะครับก็ทำให้สถานการณ์ต่างๆไม่ว่าจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็ตามหรือการต่อยอดอะไรที่มั่นคงอยู่แล้วนะครับหรือในเชิงของการแข่งขันต่อสู้ ที่จะเกิดขึ้น ที่มีคู่แข่งมากมายก็ตามนะครับก็จะทำให้ท่านนั้นอยู่ในแนวหน้าได้ในทิศทางที่ดีนะครับที่จะก่อโกยผลประโยชน์เข้ามากับความสำเร็จที่ได้รับการดูแลเอาใจใส่อย่างใส่ใจนะครับ และก็ได้รับการเอื้อเฟื้อเกื้อกูลจากผู้หลักผู้ใหญ่ผู้รอบรู้นะครับก็มาชี้แนะให้คำปรึกษาในทิศทางที่ดีนะครับ การเงินในช่วง 15 วันดังกล่าวนี้นะครับของชาวปีมะเมียนะครับการเงินที่เข้ามาเติมเต็มนะครับด้วยความคล่องตัวในทิศทางที่ดีถ้าไกลก่อนหน้านี้การเงินของท่านอยู่ในสภาวะที่เป็นปัญหายุ่งยากนะครับท่านก็จะมีการผ่อนคลายทางการเงินที่ดียิ่งขึ้นนะครับที่จะมีการเงินเข้ามาช่วยคลี่คลายสภาวะปัญหาต่างๆแล้วก็มีการเติมเต็มบางท่านอาจจะได้เงินก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆในช่วง15 วันดังกล่าวนี้นะครับที่อาจจะมาจากโครงการความสำเร็จที่โครงการใหญ่ๆมีผลประโยชน์มากมายนะครับที่เข้ามาเติมเต็ม ไอ้ท่านนั้นได้มีเงินก้อนบางทีก็มีการไปปิดบัญชีอะไรบางอย่างลงนะครับที่มีความยุ่งยากที่ผ่อนชำระมาเป็นระยะระยะกับ การที่อยากจะได้มาเป็นทรัพย์สินของตัวเองนะครับก็อาจจะมีการปิดบัญชีลงได้ด้วยเช่นกันหรือใครรอในเรื่องของเงินทุนสนับสนุนการยื่นสินเชื่ออะไรนะครับก็จะได้รับอนุมัติเข้ามาให้ท่านได้มีเงินในการที่จะลงทุนสร้างโครงการอะไรใหม่สร้างเส้นทางรายรับรายได้เข้ามาคนที่ว่างงานนะครับก็จะมีงานทำแล้วก็มีรายได้รายรับเข้ามาเติมเต็มนะครับก็ทำให้การเงิน ของ ชาวปีมะเมียนะครับถ้าเกิดมีปัญหาก่อนหน้านี้ก็จะไปสู่เส้นทางของความแข็งแรงแข็งแกร่งทางการเงินนะครับที่มั่นคงอยู่แล้วนะครับก็ยิ่งแข็งแรงแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะครับผลประโยชน์ผลกำไรผลตอบแทนผลได้รับ ที่จะมีเข้ามาอย่างรื่นไหลนะครับเงินปันผลนะครับที่ร่วมหุ้นลงทุนกับผู้อื่นก็ตามนะครับก็มี ผลส่วนแบ่งผลเงินปันผลในทิศทางที่เหมาะสมที่คู่ควรที่จะได้รับร่วมกันอย่างสมดุลนะครับกับหุ้นส่วน ก็เป็นเส้นทางทางการเงินที่ดีนะครับในช่วงนี้ ส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในช่วง15วันนี้นะครับของผู้ที่ เป็น ชาวปีมะเมียนะครับคนที่โสดนั้นนะครับ ก็ บางทีก็มีโอกาสที่จะพบรักเกิดขึ้นนะครับความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะเกิดขึ้นบางทีมีการเดินทางนะครับไปต่างถิ่นต่างพื้นที่หรือไปต่างประเทศได้ด้วยนะครับที่อาจจะไปพบกับใครสักคนหนึ่งแล้วก็เข้ามา สร้างความสัมพันธ์ให้เกิดขึ้นนะครับมีการคุยกันแล้วก็ถูกอกถูกใจพึงพอใจนะครับที่จะ พัฒนาความรักความสัมพันธ์นั้นกับการเริ่มต้นนี้ไปสู่การ แตกยอดปลีใบออกดอกออกผลสู่ความสำเร็จในอนาคตที่จะเกิดขึ้นนะครับหรือแม้ท่านจะไม่ได้พยายามสำเร็จด้วยตัวเองก็ตามแม้จะพยายามมากมายแล้วก็ตามนะครับแต่ยังไม่สำเร็จสมหวังนั้นบางทีก็ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับจะยื่นมือก็มา ช่วยเหลือเกื้อกูลนะครับที่เห็นความเหมาะสมเห็นดีเห็นงามด้วยนะครับก็จะเข้ามาช่วยสนับสนุนช่วยเกลี่ยช่วยจัดการให้เกิดความสำเร็จมีช่วยเจรจาใน สภาวะความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นนั้นนะครับก็ไปสู่เส้นทางของการเติบโตต่อไปที่จะไปสู่ของการเป็น คู่รักเป็นคู่กิ่งตองใบหยกอย่างเหมาะสมที่จะมีความแข็งแรงแข็งแกร่งในความผูกพันนะครับ ที่คนเข้ามาสร้างความสัมพันธ์นั้นอาจจะเป็นคนในถิ่นแดนไกลก็ได้นะครับข้ามน้ำข้ามทะเลกันมาพบหรือพบกันทางโลกโซเชียลก็ได้นะครับที่จะพัฒนาต่อไปให้เป็นคู่รักที่ดีที่เหมาะสมกันต่อไปได้ด้วยเช่นกันของคนโสดที่จะเกิดความรักความสัมพันธ์ในช่วง15 วันดังกล่าวนี้นะครับส่วนบางคนก็ยังต้องโสดต่อไปด้วยเช่นกันนะครับที่บางทีก็อยากมีรักนะครับแต่ว่าบางทีก็ไปคุยไปสื่อสารกับผู้หนึ่งผู้ใดแล้วก็บางทีก็มีแต่เจอความนิ่งนะครับหรือไม่มีใครอยากจะสานความสัมพันธ์ต่อก็เลยยังต้องโสดนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ ในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับก็จะได้รับการดูแลเอาใจใส่ให้มีความมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับมีการคุยกันด้วยความรู้สึกดีๆที่มองถึงอนาคตอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องแม้จะมีอะไรก็มาเป็นปัญหายุ่งยากบ้างก็ตามในบางช่วงบางเวลาก็ตามครับก็ธรรมดานะครับใน การใช้ชีวิตคู่ก็เหมือนลิ้นกับฟันนะครับบางเวลาก็มีการกระทบกระทั่งกันบ้างเป็นพ่อแง่แม่งอนกันบ้างนะครับมีปากมีเสียงอะไรกันบ้างแต่ก็รู้จักปรับสมดุลยืดหยุ่นในทิศทางที่ดีนะครับที่จะออมชอมซึ่งกันและกันยอมฟังความคิดเห็นของแต่ละฝ่ายซึ่งกันและกันนะครับที่จะให้ดูแลความรักความสัมพันธ์นั้นเดินหน้าเติบโตอย่างต่อเนื่องมีชีวิตชีวามีความมั่นคงนะครับก็คุยกันด้วยความรู้สึกดีๆด้วยความใส่ใจบางคู่ก็จะมีความหวานความโรแมนติกเข้ามาเต็มๆนะครับที่จะดูแลความรักความสัมพันธ์นั้นในเดินหน้าอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับบางคู่บางท่านก็อาจจะมีการเติมอะไรที่เป็นกิจกรรมใหม่ๆเข้ามาด้วยนะครับอาจจะเป็นเส้นทางของความสร้างสรรค์ที่จะสร้างรั้วสร้างก่อคุ้มกันความรักความสัมพันธ์นั้นให้มีความหนาแน่นมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นให้มีความสแตรงแข็งแรงอย่างต่อเนื่องนะครับให้มีคุณค่าซึ่งกันและกันอย่างรื่นไหลนะครับก็จะมีการเติมพลังด้วยการ ไปท่องเที่ยวด้วยกันนะครับจัดทริปจัดทัวร์อะไรขึ้นมานะครับเพื่อเป็นการผ่อนคลายนะครับแล้วก็ดูแลความรักความสัมพันธ์นั้นเดินหน้าเติบโตบางคนก็เที่ยวในประเทศนี่ครับบางคนก็ ที่มีฐานะดีหน่อยนะครับก็อาจจะเดินทางไปเที่ยวท่องเที่ยวกระชับความสัมพันธ์กิจกรรมร่วมกันจัดทริปตัดตัวร่วมกันนะครับในดินแดนต่างประเทศก็ได้นะครับก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นเติมพลังแห่งความแข็งแกร่งแข็งแกร่งอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับก็ทำให้สภาวะต่างๆนะครับของผู้ที่เกิดในปีมะเมียในช่วง15วันนี้นะครับก็โดยภาพรวมๆ ก็พอประมาณนี้นะครับ ในเรื่องการงานการเงินแล้วก็ความรักความสัมพันธ์นะครับก็ขอให้ชาวปีมะเมียทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟัง ใน คลิปนี้นะครับก็ให้ได้รับพลังมงคลดีๆนะครับมีความมั่นคงแข็งแรงแข็งแกร่งรุ่งเรืองนะครับแล้วก็มีความมั่งคั่งมั่งมีสีสุขความรักความสัมพันธ์ก็ให้มีรักที่ดีๆมีครอบครัวที่อบอุ่นอย่างมั่นคงนะครับขอบพระคุณครับ